เอ ชุติมาร่ำไห้สู้ชีวิตลั่นจะไม่เปย์ใครอีกแล้ว จะไม่เปย์ใครอีกแล้ว เริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเอง เอ ชุติมาร่ำไห้สู้ชีวิตลั่นจะไม่ขอเปย์ใครอีกแล้ว หลังเจอมรสุมเป็นกระแส Talk of the Town กับชีวิตครั้งล่าสุด เอ ชุติมา นัยนาเปิดใจชีวิต เริ่มจากนี้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ร่ำไห้จะรักตนเองให้มากขึ้น จะไม่เปย์ใครอีกแล้ว เผยยังไม่พร้อมจะมีรักใหม่ เพราะรู้สึกกลัวและขยาดกับเรื่องนี้ในรายการวูดดี้ เมื่อถามว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตในตอนนี้ เอ ชุติมาบอกว่าตอนนี้โอเคแล้ว แต่ในวันที่ออกคอนเสิร์ตเชื่อไหมว่าพี่รู้สึกแย่กับชีวิตมาก เพราะว่าข่าวเพิ่งออกมาในขณะที่เราต้องขึ้นคอนเสิร์ตอีก2 วัน ทั้งพี่ฉอดทั้งศิลปินทุกคนมากอดพี่แล้วบอกว่า The show must go on เอ้ต้องลบทุกอย่างในสมองแล้ว go ไปกับงาน ถ้าพี่รวนคนหนึ่งมันคือความล้มเหลวของเราเลยนะ อาชีพเรารู้ไหมพี่ร้องไห้หลังเวทีเอาไว้ให้จบ ร้องเสร็จทำงานได้แล้ว เมื่อพูดถึงการใช้เงินที่ผิดพลาดในอดีต เอ้บอกว่าต่อไปนี้จะไม่ไว้ใจใครแล้ว ก็คือจะไม่เอาเงินไว้ที่ใครแล้ว เงินทุกอย่างก็จะเป็นชื่อเอ้หมด หลังจากนี้คือรักตนเอง ดังนั้นใครที่จะเข้ามาหาเอ้จะไม่เปย์อะไรแล้ว จะให้เขารักที่เอ้เป็นเอ้ เพราะที่ผ่านมารู้สึกว่าหลายๆคนที่ทำให้ชอกช้ำเขารักเอ้เพราะเงิน ต่อไปนี้ก็จะรักตนเองมากขึ้น ไม่อยากเชื่อใครแล้ว ตอนนี้ผู้ชายมาจีบก็ไม่กล้าคุย ตอนนี้ก็คือกลัวขยาด ไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนจะไม่ดี แต่เราเองกลัว